โอเคครับ ก็สวัสดีคนดูและผู้ติดตามทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับเกม PUBG Mobile นะครับ วันนี้ก็มี RP รี RP นะครับ ก็ จะมา เรียกว่าอะไรอะ บอกว่าใน RP เนี่ยมีชุดอะไรบ้างที่เข้ามานะครับ ใน RP เนี้ยมีปืน แล้วก็พวกชุดเนี่ย พวกกระเป๋าเนี่ยเน้นเป็นส่วนใหญ่นะครับ ถ้าเต้นก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เนี่ย หมวกเนี่ยเห็นปะแจกมาตั้งแต่ เลเวลแรกๆเลยนะครับ เลเวล25 ก็แจกหมวกเลยนะครับ แล้วก็เครื่องบิน แล้วก็รถนะครับ รถเลเวล30 ก็ได้แล้วนะครับ โอเค ผมจะแนะนำว่าถ้าจะซื้อเนี่ยให้ซื้อ แบบไอ้นี่นะ ซื้อแบบ 1,800 UC นะครับ มันจะได้ 25 เลเวลนะครับ ถ้า 25 เลเวลเนี่ย ถ้าเทียบเป็น 2,500 UC นะครับ ก็คุ้มอยู่แล้ว คุ้มกว่าที่จะเติม 600 อยู่แล้ว ก็ซื้อเลยนะครับ ซีซั่นนี้เนี่ยจะเน้นเป็น เกี่ยวกับ เหมือนเกมเป็นเกมตู้นะครับ <laughs> ก็ไม่รู้เหมือนกัน แล้วก็มีบัตรของซีซั่นที่แล้วนะครับ บวกไป 5 ก็เป็น เลเวล 31 นะครับ เดี๋ยวผม รับไปเรื่อยๆแล้วกัน ภารกิจก็มีทั้งหมด 8 สัปดาห์เหมือนปกตินะครับ เหมือนเดิม ไม่มีอะไรเพิ่ม โอเครับเลยนะครับ ก็มีชุด เวสแลนด์มานะครับ หน้ากากเวสแลนด์ อันนี้สวยเลยสวย หมวก รถดาเซียนะครับ อันนี้ผมว่ามันเด่นมากนะครับ ก็มีต่อไปก็เป็นรถ เอ้ย เป็นเครื่องบินนะ เครื่องบินเลเวล 40 นะครับ ผมก็เติมเอาแค่นี้แหละ ไม่เอาอะไรมาก นะครับ ก็ใช้บัตรไป แล้วก็ RP ซีซั่นนี้ผมชอบ ตรงที่ว่า ชุดมันออกเนี่ยแบบหลากหลายนะครับ แล้วก็มี M4 ด้วยไหมใช่ป่ะ มี M4 ไหม ผมใส่หมวกนี้เลยแล้วกัน ผมมาใส่รถให้ดูนะ รถนี้นะ ก็เป็นรถสี รถความแรงเป็นสีชมพูนะครับ ก็ค่อนข้างแรงนะ ก็แรงผมมีรถสีชมพู 4 คันนะครับ ก็คันนี้ก็เด่นนะ เด่นเลยแหละ นะครับ แล้วก็มีคาที่เข้ามานะครับ ก็เป็นคานี้ คานี้เนี่ยเป็นสีม่วงนะครับ นี่ก็มันไล่เฉดสีเนาะ ไล่เฉดสีแดงแล้วก็ค่อยไปแดงส้มๆเหลืองๆนะครับ ก็สวยดีนะครับ ก็มีเครื่องประดับอันนี้นะ ก็มันก็น่ารักนะครับ น่ารักดี เป็นสีชมพูด้วย เป็นความแรงสีชมพูนะครับ ก็มีร่มอันนี้นะครับ เป็นร่มหัวสิงโตนะครับ ก็สวยสวยสวยใช้ได้เลย ก็มีท่า อีโมดใหม่นะครับ ตอนชนะนะครับ ดูก่อน ก็เท่ดีนะครับ น่ารักดีนะครับ ก็เอ้ย มีนี่ด้วย อันนี้มาใหม่นะครับ อันนี้ก็เหมือนทุกซีซั่นที่มีนะครับ ก็ เก็บได้เลยนะครับ เก็บได้ แต่มัน แป๊บนึงนะ อ๋อ ได้รับ UC นะครับ อันนี้คือได้รับ UC 120 ผมได้อย่างวะ ไม่รู้ ไปดูกรอบก่อนแล้วกันนะครับ อวตารนะครับ อวตารก็เป็นอันนี้นะ เหมือนเสี้ยนทั่วไปแหละ สี เน้นสีโทน น้ำเงินฟ้าม่วงนะครับ แล้วก็กรอบรูปอันไหนวะ อันนี้นะครับ ใช้เลยแล้วกัน เท่ดี ชอบสีฟ้าอยู่แล้ว ก็มีรับอันนี้นะ ก็โอ้โห คนซื้อ RP นี่ เยอะนะครับ เยอะ เยอะ เยอะใช้ได้เลย เยอะมากด้วย แป๊บเดียวเพิ่งเปิด มาเมื่อตอนเที่ยงคืนนะครับ โอ้โห คนเติมไป2ล้าน เยอะมาก เหลือเยอะ เยอะ เยอะมากนะครับ ซีซั่นนี้เนี่ยก็ มันเป็น เน้นแบบตู้เกมอะเนาะ ตั้งแต่เปิดซีซั่นมาก็เห็นว่าเป็นตู้เกมแล้วนะครับ ก็ พี่มาเปิดให้ดูเนี่ยก็มาแนะนำว่าควร ซื้อเซตอันไหนนะครับ เป็นผมซื้อเซต 1,800 UC นะครับ ซึ่งมันคุ้มค่ามากกว่า มันเหมือนได้ UC ฟรีมา 700 นะครับ แล้วก็นี่ครับกล่อง อ้าว นี่ไงรถ UAZ เหมือนรถอาเซียเลยลายเหมือนกัน เหมือนรถอาเซีย แล้วก็ skin AK skin AK เนี้ยมันผมว่าสวยเลย ค่อนข้างสวย มันเหมือนเป็นจอยเกมอะเนาะ ตรงใกล้ๆที่มือยิงอะครับ แต่ของที่ให้ในกล่องมันก็มีแค่2ชิ้นเนาะที่มันดีๆเนาะ แล้วก็ต่อไปก็เป็นอุ้ยชุดแดงชุดแดงชุดแดง อันนี้ชุดนี้ผมว่า เท่มากนะครับแล้วก็มีรถ แต่ซีซั่นนี้เนี่ยผมคิดว่ามันของที่ drop ในกล่องเนี่ยมันมีน้อยไป มันมีแค่ 2-3 ชิ้นเอง เนี่ยอย่างเงี้ย มีแค่3ชิ้นมี AK มาด้วยนะครับ ก็มีน้อยนะมีน้อย แล้วมีแลก อันนี้ด้วยนะครับ แบบหนึ่ง ถ้าเต้นเนี่ยผมมีหมดแล้วเขามาให้ทุกซีซั่นเลยถ้าจำไม่ผิดนะซีซั่นที่แล้วผมก็ซื้อไปมั้ง ซีซั่นที่แล้วเหลือซีซั่นที่10ซีซั่นที่10น่าจะมีขายนะครับแล้วก็ซีซั่น11ผมมีหมดแล้วผมแลกหมดแล้ว นะครับก็สำหรับวันนี้ก็ มา ทำคลิปบอก RP นะครับว่ามีอะไรอยู่ใน RP บ้างนะครับเอ้ยลืม RP ซีซั่นนี้ชุดเรียบร้อยเดี๋ยวรอ ชุดร้อย ชุดร้อยเป็นชุดอันนี้นะครับ มีเลือก2อันนะครับเอ้ยมันมีสุ่มอันนี้นี่หว่าเมื่อกี้ดูอยู่มันมีสุ่มในกล่องนะครับอันนี้ อ๋อก็ว่าทำไมเป็นกล่องแดงก็ไม่เคยมี สุ่มเป็นกล่องแดงมาก่อนนะครับ ก็ซีซั่นเอ้ยเลเวล40ก็จะเป็นเครื่องบินนะครับแล้วก็ เลเวล50ก็จะเป็น skin M16 นะครับก็ M16 นี้ก็ลาย ออกฟ้าๆแดงๆตัดกันนะครับ แล้วก็เป็นชุด ความแรงอยู่ที่สีชมพูนะครับ แล้วก็มีท่าเต้นสีแดงนะครับ emote Black Armor นะครับ เหมือนแบบเรียกว่าอะไรเรียกให้เข้ามาสู้เนาะ ก็เท่ดีนะครับ แล้วก็เลเวล70เป็นกระทะนะครับหน้าสิงโตนะ แล้วก็อันนี้เป็น ควาต้านะครับก็เฉยๆนะปกติ แล้วก็กระเป๋า ก็เหมือนกระเป๋า ของซีซั่นที่10หรือ11นี่แหละผมจำไม่ได้นะครับคล้ายๆนะคล้ายๆแต่เปลี่ยนสี แล้วก็เปลี่ยนขนาด ให้มันใหญ่ใหญ่กว่าเดิมนะครับ แล้วก็เลเวล90เป็นปืน Poison นะครับ Poison นี่คนใช้ก็ไม่ได้น้อยไม่ได้เยอะนะครับก็กลางๆแต่ถ้าต้นเกมถ้ามี Poison ก็ถือว่า ดีนะเป็นปืนที่นิ่งนิ่งนะครับนิ่ง แล้วก็ RP 100ก็เป็นชุดที่ผมบอกนะครับชุดอันนี้ก็ ชุดมันค่อนข้างเท่ครับผมเลือกก็เอาชุดอันนี้ดีกว่าสีม่วงเพราะมัน ดูเด่นไม่สีม่วงก็สีดำเดี๋ยวลองคิดดูอีกที
Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.